เสียงแก้วกระทบกันเบาในห้องประชุมสุดหรูของ พี เค Group อาณาจักรธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครภาคิน อายุ สามสิบสาม ปี ประธานหนุ่มผู้มีแววตาเฉียบคมและเย็นชาดุจน้ำแข็งขั้วโลกเหนือนั่งหัวโต๊ะด้วยท่าทีสงบนิ่ง เขากำลังพิจารณาแบบจำลองสามมิติของเดอะซีนิต โครงการคอนโดมิเนียมหรูระฟ้าแห่งใหม่ล่าสุดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มูลค่าหลายหมื่นล้านบาท แสงไฟจากโคมระย้าคริสตัลสาดส่องลงใบหน้าเกลี้ยงเกลาของเขา เผยให้เห็นความมุ่งมั่นและอำนาจที่แผ่ออกมาจนผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆในห้อง ต่างนั่งตัวตรงด้วยความเกรงขาม ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่ทรงพลังของภาคินทำลายความเงียบ เดอะซีนิตจะเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความหรูหราในกรุงเทพไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด ผู้บริหารฝ่ายโครงการรีบตอบรับครับ ท่านประธานทุกอย่างเป็นตามแผนที่วางไว้ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเคลียร์พื้นที่ได้ภายในเดือนหน้าครับ ดี ภาคินพยักหน้าเบาๆแววตาไม่บ่งบอกอารมณ์ใดดี จัดการเรื่องชุมชนท่าแก้วให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ผมไม่อยากได้ยินปัญหาตามมาทีหลัง คำว่าชุมชนท่าแก้วถูกเอ่ยขึ้นอย่างราบเรียบราวกับเป็นเพียงอุปสรรคเล็กน้อยที่ต้องกำจัดให้พ้นทาง ไม่มีใครในห้องนั้นรับรู้หรือใส่ใจถึงชีวิตของผู้คนหลายร้อยชีวิต ที่ผูกพันอยู่กับพื้นดินริมน้ำแห่งนั้นมาหลายชั่วอายุคน ห่างจากตึกระฟ้าของพีเค กรุ๊ปไปไม่ไกลนัก ในมุมสงบของชุมชนท่าแก้วมินตรา อายุยี่สิบแปดปีหญิงสาวเจ้าของร้านดอกไม้เล็ก ชื่อ มาลีรม กำลังง่วนอยู่กับการจัดดอกบัว ใส่แจกัน เตรียมไปถวายพระที่วัดในตอนเช้า รอยยิ้มสดใสประดับอยู่บนใบหน้า แม้จะมีเหงื่อเม็ดเล็กๆ เกาพร่าวอยู่ตามไร ผมร้านของเธอเป็นห้องแถวไม้เก่าแก่ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ นานาพันธุ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านหลายคน มินตราไม่ใช่แค่คนขายดอกไม้ เธอยังเป็นแกนนำสำคัญในการดูสวนผักชุมชน และเป็นปากเป็นเสียงให้ชาวบ้านในยามที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือชีวิตในชุมชนท่าแก้วดำเนินไปอย่างอย่างเรียบง่าย หากแต่เต็มไปด้วยความผูกพันและน้ำใจ เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะของเด็กๆ เสียงเรือหางยาวที่แล่นผ่านคุ้งน้ำเป็นดนตรีประกอบชีวิตที่มินตราคุ้นเคยและรักยิ่งกว่าสิ่งใด แต่แล้วความสงบสุขนั้นก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อข่าวการอนุมเปิดโครงการเดอะซีนิแพร่สะพัดไปทั่วชุมชนไล่ปลิวแจ้งการเวนคืนที่ดินถูกนำมาติดไว้ตามเสาไฟฟ้า สร้างความตื่นตระหนกและหวาดหวั่นให้กับชาวบ้าน ที่ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน และไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไหน เราจะทำยังไงกันดีละมินตรา ป้าสมรเจ้าของร้านขายของชำพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บ้านหลังนี้เป็นทุกอย่างของป้านะ มินตรามองแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังของป้าสมรและชาวบ้านคนอื่น หัวใจของเธอบีบรัดด้วยความสงสารและความโกรธ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แววตาที่เคยอ่อนโยนใช้แววมุ่งมั่น เราต้องสู้ค่ะป้า เราจะยอมให้เขามาทำลายบ้านของเราง่ายๆ ไม่ได้ชุมชนท่าแก้วคือชีวิตของเรา คำพูดของมินตราปลุกเร้ากำลังใจให้ชาวบ้านหลายคนพยักหน้าเห็นด้วย เสียงสนับสนุนดังขึ้นจากทั่วทุกสารทิศ มินตรารู้ดีว่าหนทางข้างหน้ามันไม่ง่ายเลย การต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีทั้งเงินและอำนาจเปรียบเหมือนมด สู้กับช้าง แต่เธอก็จะไม่ยอมแพ้เพื่อบ้านเกิด เพื่อผู้คนที่เธอรัก เธอพร้อมจะทำทุกอย่างวันรุ่งขึ้น มินตราในฐานะตัวแทนชาวบ้านพร้อมด้วยผู้แถวผู้แก่ในชุมชนอีกสิบกว่าคน แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดที่สุด เท่าที่จะหาได้ เดินทางไปยังตึก พี เค Group ความโอ่อ่าและความหรูหราของอาคารทำให้พวกเขาประหม่าเล็กน้อย แต่ความตั้งใจที่จะปกป้องบ้านของตนเองนั้นยิ่งใหญ่กว่า พวกเขาถูกกักไว้ที่ห้องรับรองแขกด้านล่างเป็นเวลานานเกือบชั่วโมง ก่อนที่เลขานุการหน้าห้องของภาคินจะลงมาแจ้งว่าท่านประธาน พอจะมีเวลา ให้พบสักครู่เมื่อก้าวเท้าเข้าไปในห้องทำงานของภาคิน ซึ่งกว้างขวางจนสามารถจัดงานเลี้ยงเล็กได้ มินตราและชาวบ้านต่างรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่ง เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงระยับงานศิลปะบนผนัง และทิวทัศน์มุมสูงของกรุงเทพ ที่มองเห็นผ่านกระจกบานใหญ่ล้วนตอกย้ำความแตกต่างระหว่างพวกเขากับเจ้าของห้อง ภาคินนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานไม้สักตัวมหึมา เขามองกลุ่มชาวบ้านด้วยสายตาเรียบเฉยกึ่งประเมินกึ่งรำคาญ มีธุระอะไรก็ว่ามาผมมีเวลาไม่มาก มินตราเป็นคนก้าวออกมาข้างหน้ายื่นเอกสารที่รวบรวมรายชื่อชาวบ้านผู้คัดค้านโครงการให้เขา พวกเรามาจากชุมชนท่าแก้วค่ะ เรามายื่นหนังสือคัดค้านโครงการเดอะซีนิคของคุณ และขอคุณทบทวนการตัดสินใจที่จะรื้อถอนชุมชนของเรา ภาคินเหลือบมองเอกสารในมือมินตราแวบหนึ่ง ก่อนจะปลายตามองเธอ ตั้งแต่หัวจดเท้า เสื้อผ้าฝ้ายธรรมดา กับใบหน้าที่ไม่ได้แต่งแต้มสีสันทำให้เธอดูเหมือนคนงานก่อสร้างมากกว่าจะเป็นคู่เจรจาในสายตาของเขา คุณคงไม่เข้าใจสินะ ภาคินเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา โครงการนี้ได้รับการอนุมัติอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และมันจะนำความเจริญมาสู่พื้นที่นี้ การคัดค้านของคุณมันไร้ประโยชน์ ความเจริญที่คุณว่ามันต้องแลกมาด้วยน้ำตาและความเดือดร้อนของคนหลายร้อยชีวิตเลยหรือคะ มินตราสวนกลับอย่างไม่เกรงกลัว แววตาของเธอทอประกายท้าทาย ที่ดินผืนนั้นไม่ใช่แค่ที่รกร้างว่างเปล่า มันคือบ้านคือชีวิตคือความทรงจำของพวกเรา คุณไม่มีสิทธิ์มาทำลายมัน สิทธิ์ ภาคินแค่นเสียงหัวเราะ ผมซื้อที่ดินผืนนั้นมาด้วยเงินของผม ผมมีสิทธิ์จะทำอะไรกับมันก็ได้ พวกคุณต่างหากที่ไม่มีสิทธิ์มาขัดขวางความก้าวหน้า เงินของคุณซื้อได้ทุกอย่างจริงๆ หรือคะ มินตราถามกลับ น้ำเสียงของเธอแฝงด้วยความผิดหวังและขมขื่น แต่เงินของคุณซื้อศักดิ์ศรีและความผูกพันที่พวกเรามีต่อบ้านเกิดไม่ได้หรอกค่ะ การปะทะคารมดำเนินไปอย่างดุเดือด ชาวบ้านคนอื่นๆ เริ่มส่งเสียงสนับสนุนมินตรา ภาคินเริ่มขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เขาไม่เคยเจอใจใครกล้าต่อปากต่อคำกับเขาแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะผู้หญิงธรรมดาที่ดูไม่มีอะไรน่าสนใจในสายตาเขา ผมให้โอกาสพวกคุณย้ายออกไปดีๆ พร้อมเงินชดเชยที่เหมาะสม ภาคินยืนคำขาด อย่าหาว่าผมไม่เตือน ถ้าพวกคุณยังดื้อดึง ผมก็จำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด พวกเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น มินตรายืนกราน และเราจะสู้เพื่อบ้านของเราจนถึงที่สุด ภาคินแค่นเสียงหัวเราะ ผมซื้อที่ดินผืนนั้นมาด้วยเงินของผม ผมมีสิทธิ์จะทำอะไรกับมันก็ได้ พวกคุณต่างหากที่ไม่มีสิทธิ์มาขัดขวางความก้าวหน้า เงินของคุณซื้อได้ทุกอย่างจริงๆ หรือคะ มินตราถามกลับ น้ำเสียงของเธอแฝงไปด้วยความผิดหวังและขมขื่น แต่เงินของคุณซื้อศักดิ์ศรีและความผูกพันที่พวกเรามีต่อบ้านเกิดไม่ได้หรอกคะ การปะทะคารมดำเนินไปอย่างดุเดือด ชาวบ้านคนอื่นๆ เริ่มส่งเสียงสนับสนุนมินตรา ภาคินเริ่มขมวดคิ้วด้วยความไม่พอใจ เขาไม่เคยเจอใครกล้าต่อปากต่อคำกับเขาแบบนี้มาก่อน สิ้นคำพูดนั้น มินตราและชาวบ้านก็เดินออกจากห้องทำงานของภาคินไป ทิ้งไว้เพียงความขุ่นมัวและประกายไฟแห่งความขัดแย้งที่เพิ่งเริ่มต้น ภาคินมองตามหลังกลุ่มชาวบ้านด้วยแววตาครุ่นคิด ผู้หญิงที่ชื่อมินตราคนนั้น แม้จะดูธรรมดา แต่แววตาที่ไม่ยอมแพ้ของเธอกลับติดอยู่ในใจเขา เขาอย่างน่าประหลาดหลายวันต่อมา โครงการเดอะซีนี่ยังคงเดินหน้าต่อไปตามแผน แต่ภาคินกลับรู้สึกว่าเรื่องของชุมชนท่าแก้วและผู้หญิงที่ชื่อมินตรานั้นกวนใจเขาอยู่ไม่น้อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงต้องใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยพรักนี้ แต่ภาพแววตาที่ท้าทายของเธอก็ยังวนเวียนอยู่ในความคิด คุณวิชัยภาคินเรียกหัวหน้าฝ่ายกฎหมายเข้ามาพบ ผมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุมชนท่าแก้ว และผู้หญิงที่ชื่อมินตราที่เป็นแกนนำ ครับท่านประธาน วิชัยรับคำสั่ง แม้จะแปลกใจเล็กน้อยที่เจ้านายให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ ภาคินตัดสินใจว่าเขาจำเป็นต้องรู้ให้มากขึ้นเกี่ยวกับศัตรูตัวฉกาจของเขา บางทีการเข้าใจจุดอ่อนของอีกฝ่าย อาจจะทำให้เขาจัดการกับปัญหานี้ได้ง่ายขึ้น เขาจึงวางแผนที่จะลงพื้นที่ด้วยตัวเองแต่ไม่ใช่ในฐานะท่านประธาน พี เค Group สิ้นคำพูดนั้น มินตราและชาวบ้านก็เดินออกจากห้องทำงานของภาคินไป ทิ้งไว้เพียงความขุ่นมัว และประกายไฟแห่งความขัดแย้งที่เพิ่งเริ่มต้น ภาคินมองตามหลังกลุ่มชาวบ้านด้วยแววตาครุ่นคิด ผู้หญิงที่ชื่อมินตราคนนั้น แม้จะดูธรรมดา วันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่ง ภาคินในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดา พร้อมกล้องถ่ายรูปคล่องคอ เดินทางไปยังชุมชนท่าแก้ว เขาบอกกับตัวเองว่ามาเพื่อสำรวจพื้นที่และเก็บข้อมูลแต่ลึกที่แล้ว เขาก็อยากจะเห็นด้วยตาตัวเอง ว่าชีวิตของผู้คนที่นั่นเป็นอย่างไร และผู้หญิงที่กล้าท้าทายอำนาจของเขาคนนั้นใช้ชีวิตแบบไหน บรรยากาศในชุมชนท่าแก้ว แตกต่างจากโลกที่เขาคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง บ้านไม้เก่าๆที่ปลูกติดกันริมน้ำ เสียงเด็กๆวิ่งเล่นเสียงผู้คนทักทายกันอย่างเป็นกันเอง กลิ่นกับข้าวที่ลอยมาจากครัวต่างๆ มันเป็นภาพชีวิตที่เรียบง่าย แต่ดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด เขาเดินผ่านร้านดอกไม้ มาลีลมและเห็นมินตรากำลังสอนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ รอยมาลัยรอยยิ้มของเธอดูอ่อนโยนและเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนแววตาแข็งกร้าวที่เขาเห็นในห้องทำงานวันนั้น ภาคินหยุดยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทันใดนั้นเอง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เด็กชายคนหนึ่งที่วิ่งเล่นอยู่ริมตลิ่งเกิดพลัดตกลงไปในน้ำชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ต่างร้องเสียงลงมินตราทิ้งพวงมาลัยในมือแล้ววิ่งไปยังที่เกิดเหตุทันที เธอไม่ลังเลเลยที่จะกระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยเด็กคนนั้นภาคิน ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่เมื่อเห็นมินตรากำลังพยายามดึงตัวเด็กชายขึ้นจากน้ำอย่างทุลักทุเล สัญชาตญาณบางอย่างก็สั่งให้เขาวิ่งเข้าไปช่วยเขา เขากระโดดลงน้ำไปอีกคน และช่วยมินตรานำตัวเด็กชายขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย ชาวบ้านต่างกรูกันเข้ามาดูอาการของเด็กชาย ซึ่งโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก มีเพียงอาการสำลักน้ำเล็กน้อย มินตราเองก็เปียกมาลอกมาแล่และหอบเหนื่อยแต่แววตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความห่วงใยที่มีต่อเด็กชาย เมื่อเหตุการณ์ชุลมุนเริ่มคลี่คลาย มินตราจึงหันมามองภาคินที่ยืนตัวเปียกอยู่ข้างควาย ขอบคุณมากนะคะที่ช่วย เออ คุณเป็นใครคะ ไม่เคเยเห็นหน้าเลย ภาคินอึกอักเล็กน้อย เขาไม่ได้เตรียมคำตอบสำหรับสถานการณ์นี้ ผม ผมชื่อคินครับ เป็นเออ นักศึกษามาทำวิจัยเกี่ยวกับชุมชนแถวนี้ เขาโกหกออกไป โอ้เหรอคะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่ได้คุณคินช่วยฉันคงแย่แน่ มินตรายิ้มให้เขาอย่างจริงใจ รอยยิ้มที่ทำให้หัวใจของภาคินเต้นผิดจังหวะไปเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ เขาตอบพลางรู้สึกผิดที่ต้องโกหกเธอ หลังจากวันนั้น ภาคินก็หาเรื่องแวะเวียนไปที่ชุมชนท่าแก้วบ่อยขึ้น ในคราบของคุณคินนักศึกษาวิจัย เขาได้พูดคุยกับมินตราและชาวบ้านคนอื่นๆมากขึ้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตความฝันและความกังวลของพวกเขา เขาเริ่มมองเห็นว่าชุมชนแห่งนี้ไม่ใช่แค่กลุ่มคนจนที่ขวางทางความเจริญ แต่เป็นบ้านเป็นครอบครัวเป็นรากเหง้าของชีวิต เขามักจะแอบช่วยเหลือมินตราในเรื่องเล็กน้อยใหญ่ เช่นช่วยยกกระถางต้นไม้หนัก หรือช่วยซ่อมหลังคาร้านที่รั่ว มินตราเองก็รู้สึกดีกับคุณคิน หนุ่มนักศึกษาผู้เงียบขรึม แต่มีน้ำใจคนนี้ พวกเขาเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น โดยที่มินตราไม่เคยระแคะระคายเลย ว่าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าคือคนเดียวกับท่านประธานผู้เย็นชา ที่เธอเคยเผชิญหน้าในขณะเดียวกัน คุณหญิงมณียาของภาคิน ซึ่งเป็นสตรีสูงศักดิ์ผู้ใจบุญ และเป็นที่เคารพนับถือในสังคม ก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของหลานชาย ท่านทราบเรื่องโครงการเดอซีนิตและไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่ขาดมนุษยธรรมของบริษัทหลานชายตัวเอง คุณหญิงมณีเป็นผู้อุปถัมภ์วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในชุมชนท่าแก้วมานาน และมีความผูกพันกับชาวบ้านที่นั่นพอสมควร วันหนึ่ง คุณหญิงมณีชวนภาคินไปทำบุญที่วัดในชุมชนท่าแก้ว ย่าอยากให้คินได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตบ้างนะ ความสุขที่แท้จริง บางทีมันก็อยู่ในที่ที่เรามองข้ามไป คุณหญิงมณีพูดพลางมองหน้าหลานชายด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเมตตาภาคินรับปากว่าจะไปกับท่าน แม้ในใจจะรู้สึกขัดแย้งก็ตาม การไปที่นั่นในฐานะหลานชายของคุณหญิงมณีอาจทำให้ความลับของเขาถูกเปิดโปงได้ และแล้ววันที่ความจริงถูกเปิดเผย ก็มาถึงขณะที่ภาคินกำลังช่วยมินตราจัดดอกไม้ในลานตามปกติ ป้าสมมซึ่งเพิ่งกลับจากตลาดก็เดินเข้ามาในร้านพอดี ป้าสมเคยเห็นรูปภาคินในหนังสือพิมพ์ธุรกิจที่คุณหญิงมณีเคยนำมาบริจาคให้ห้องสมุดชุมชน อ้าว คุณ คุณคือท่านประธานพีเคกรุ๊ปนี่นา ป้าสมร้องออกมาด้วยความตกใจ คำพูดของป้าสมนทำให้ทุกคนในร้านเงียบกริบ มินตราหันขวับมามองภาคินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน และไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง คุณคิน นี่มันเรื่องอะไรกันคะ ภาคินหน้าซีดเผือด เขารู้ว่าความลับของเขาถูกเปิดโปงแล้ว มินตรา ผม คุณหลอกฉัน มินตราชี้หน้าเขาน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความโกรธและผิดหวัง คุณเข้ามาที่นี่เพื่อสืบข้อมูลพวกเราใช่ไหม คุณมันคนหลอกลวง น้ำตาเริ่มคลอหน่วยตาของมินตรา ภาพความมีน้ำใจและความอ่อนโยนของคุณคิน ที่เธอเคยประทับใจ บัดนี้มันพังทลายลง ไม่เหลือชิ้นดี เหลือเพียงความรู้สึกเหมือนถูกทรยศหักหลังอย่างรุนแรง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มินตรา ผมอธิบายได้ ภาคินพยายามจะแก้ตัว แต่ดูเหมือนว่ามินตราจะไม่ต้องการฟังอะไรอีกต่อไป เธอวิ่งหนีออกจากร้านไปทิ้ง ให้ภาคินยืนนิ่งอยู่กับความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นหัวใจ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างสวยงาม บัดนี้กลับพังทลายลง เพราะคำโกหกของเขา ภาคินรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเริ่มตระหนักว่ามินตราไม่ใช่แค่ แกนนำชาวบ้านหรือศัตรูทางธุรกิจอีกต่อไปแล้ว แต่เธอคือผู้หญิงที่ทำให้หัวใจบางแข็งของเขาเริ่มรู้จักคำว่าความรู้สึก ภาคินกลับมาที่คหานด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เขาขังตัวเองอยู่ในห้องทำงานความคิดสับสนวุ่นวายไปหมด เขาไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ระหว่างผลประโยชน์มหาศาลของบริษัทกับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่กำลังกัดกินหัวใจ เขาและที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกที่มีต่อมินตรา ผู้หญิงที่ทำให้เขาได้เรียนรู้คุณค่าของชีวิตที่นอกเหนือไปจากเงินทองและอำนาจเสียงโทรศัพท์จากวิชัย เลขานุการของเขาดังขึ้น ท่านประธานครับ ทางบอร์ดบริหารเริ่มไม่พอใจที่โครงการล่าช้าแล้วนะครับ พวกเขากำลังกดดันให้ท่านรีบจัดการเรื่องชุมชนท่าแก้วให้เด็ดขาดโดยเร็วที่สุด แรงกดดันจากบริษัทถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ภาคินหลับตาลงอย่างอ่อนล้า เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เช้าวันต่อมาบรรยากาศในชุมชนท่าแก้วเต็มไปด้วยความตึงเครียด รถแบคโฮหลายคันพร้อมด้วยกลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดดำจำนวนมาก ปรากฏตัวขึ้นที่ปากทางเข้าชุมชน พวกเขามาพร้อมกับหมายศาลและคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดในทันที ชาวบ้านต่างพากันแตกตื่นและหวาดกลัว มินตราพยายามรวบรวมสติและปลุกใจชาวบ้านให้ลุกขึ้นต่อสู้ ทุกคนอย่ากลัวนะคะ เราจะปกป้องบ้านของเรา การเผชิญหน้าระหว่างชาวบ้านมือเปล่ากับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ดูเหมือนพร้อมจะใช้ความรุนแรงทุกเมื่อเริ่มขึ้น เสียงตะโกนด่าทอ เสียงร้องไห้และเสียงขู่คำรามดังระงมไปทั่วบริเวณ มินตรายืนอยู่แถวหน้า พยายามเจรจากับหัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล พวกเขายังคงเดินหน้าผลักดันชาวบ้านให้ถอยร่นเข้าไป เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันขึ้นหลายคน ล้มลุกคลุกคลาน ทันใดนั่นเอง ชายฉกรรจ์คนหนึ่งก็ผลักป้าสมนจนล้มลงหัวฟาดพื้น มินตราเห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่กลับถูกชายอีกคนผลักจนเซถลาไปชนกับเสาบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่กำลังจะพังมีพังแหลโอ้ย การเผชิญหน้าระหว่างชาวบ้านมือเปล่ากับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ดูเหมือนพร้อมจะใช้ความรุนแรงทุกเมื่อเริ่มขึ้น เสียงตะโกนด่าทอ เสียงร้องไห้และเสียงขู่คำรามดัง ระงมไปทั่วบริเวณ มินมินตายืนอยู่แถวหน้า พยายามเจรจากับหัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล พวกเขายังคงเดินหน้าผลักดันชาวบ้านให้ถอยร่นเข้าไป เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันขึ้นหลายคนล้มลุกคลุกคลาน มินตราร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อรู้สึกว่าข้อเท้าของเธอพลิกอย่างรุนแรงในจังหวะนั่นเอง เสาบ้านที่เธอพิงอยู่ก็เริ่มเอี